อัปเดตความเคลื่อนไหวลูกชายคนเล็กเสือน้อยลีโอค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel 30 สิงหาคม 2567 จะสิ้นเดือนแล้วนะคะแม่ๆ โพสต์แรกในวันนี้จาก Facebook แม่เพนนะคะ แม่เพนแม่น้องลีโอ เอ๊ะ เอ ใครนะ 31 เจอกันที่ชัยนาทค่ะ แม่แม่ FC แฟนคลับของลูกชายคนเล็กเสือน้อยลีโอ ซื้อบัตรกันหรือยังคะ ไลฟ์สดกลุ่มปิดของน้องซันนะคะ ลิเกคณะน้องซันวงศธรค่ะ ใครยังไม่ได้ซื้อบัตรนะคะ ก็เข้าไปได้ที่ Facebook ซันวงศธร FC ค่ะ เข้าไปที่ Facebook แล้วก็กดทักแชทนะคะ เราก็จะได้หมายเลขบัญชีมานะคะ โอนตังแล้วก็เอาสลิปส่งเข้าแชทนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะดึงเข้ากลุ่มค่ะ เป็นกลุ่มปิดนะคะ ถ้าใครช้านะคะ เดี๋ยวไม่ทันนะคะ พรุ่งนี้แล้วนะคะ ก็จะได้ชมความน่ารักของลูกชายคนเล็กเสือน้อยลีโอ ที่เป็นแขกรับเชิญให้กับลิเกคณะน้องซันวงศธรค่ะ นอกจากมีลูกชายคนเล็กแล้วนะคะ ก็ยังมีน้องแก้มด้วยค่ะ แก้มพิศลานะคะ ในงานนี้สนุกแน่นอนค่ะ ต่อกันอีกหนึ่งโพสต์นะคะ จาก Facebook แม่เพนแม่น้องลีโอค่ะ ไปรับแม่ที่โรงพยาบาล พร้อมกับโพสต์ภาพน่ารักน่ารักนะคะ ที่ลูกชายมารับ ก็น่ารักมากๆนะคะสำหรับคุณแม่คุณลูกคู่นี้นะคะ เขาก็ซี้กันมากๆค่ะ ก็เอาความน่ารักของลูกชายมาฝากนะคะ ขอบคุณแม่เพนค่ะ ที่นำภาพน่ารักน่ารักมาฝากแม่แม่ FC แฟนคลับนะคะป้าเล็กก็ขอส่งต่อให้แม่แม่ FC แฟนคลับได้มีความสุขกับรอยยิ้มน่ารักน่ารักของลูกชายค่ะ ต่อด้วยโพสต์สุดท้ายจาก Facebook น้องลีโอไมค์หมดหนี้ ทุกๆเช้ามีการเริ่มต้นใหม่เสมอ อรุณสวัสดิ์ครับ น้องก็โพสต์ไว้เมื่อวานนี้นะคะ 1 วันที่ผ่านมาค่ะ โพสต์ทักทายแม่แม่ FC แฟนคลับพร้อมกับรอยยิ้มหวานๆนะคะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook น้องลีโอไมค์หมดหนี้ แม่เพนแม่น้องลีโอไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจค่ะ หากผิดพลาดประการใดป้าเล็กต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ